ครูสัมภาษณ์หน่อยครับ จะเปลี่ยนคุณครูสอนนี่เป็นไงบ้างครับ
บ่ดีค่ะ ดีมากครับ ดีมากครับ ดีมากครับครู
เปลี่ยนคุณครู ป.1 นะครับ ไปสอน ป.5 แล้วคุณครู ป.5 จะมาสอนผม เป็นไงบ้างนักเรียนเอาไหม เอา ใครเอายกมือขึ้น ใครไม่เอายกมือขึ้น ใครเอายกมือขึ้น ใครไม่เอายกมือขึ้น โอ้ เบิดห้อง แสดงว่าบ่อยากเปลี่ยนบ่ พูดใหม่ จริงเหรอ แต่เดี๋ยวตอนนี้ครูเสนอ ผอ. แล้ว แต่ว่า ผอ. ยังไม่อนุมัติ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเชื่อฟังครู เข้าใจไหม ถ้าบ่เชื่อฟังครู ครูได้ย้ายอีหลีเด้ ย้ายลงไปอยู่ ป.1 จริงๆ นะ ไม่ได้โกหกนะ หรืออยากให้ครูวรรณศรีมาสอนแทน อีหลีน่ะ สัญญาแล้วนะ เออ ครูมีคลิปนะนี่ โอเค รีใหม่ เอาใหม่
หนูสิเฮ็ดการบ้านทุกอันที่ครูสั่ง
งานล่ะ งานล่ะ งานวันนี้ล่ะ งานทุกชิ้นจะส่งใช่ไหม รับปากแล้วนะ เออ สัญญานะ
สัญญาค่ะ
เออ ครูมีละ ครูมีคลิปด้วยดิเด้อ เออ โอเค นายไหน นายเตอร์ สัญญาบ่ เย้ ข้างหลังล่ะ ข้างหลังว่าไง ข้างหลัง งานทุกชิ้นที่ครูสั่งจะส่งไหม เออ ถ้าไม่เชื่อฟังครู ครูได้ย้ายลงไปสอน ป.1 จริงด้วย
เชื่อฟังค่ะ
เออ โอเคเนาะ ค่ะ เป็นมาตรการนะครับที่ใส่ปรับนิดหน่อย นักเรียนชั้น ป.5 นะครับ ที่เว้าดื้อ เว้านี่ครับ เว้ายากที่สุดเลยครับผม งานก็บ่ค่อยเฮ็ดส่งนะครับผม ผมก็เลยมีมาตรการแบบนี้นะครับ ฝากให้พี่น้องเลย